มานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ชายสาม PKM นะครับ หลังจากที่ไปเล่น น้ำมา ตู้มองไม่ได้เลยครับ ดูไม่ออกเลย เนี่ยครับ ข้าวเปียก ถ้ามีแต่ข้าวมันไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า เนี่ยมันเป็นพวก ใบข้าวที่มันเน่าๆครับ มันชอบมาติดกับตะแกรง แล้วข้าวมันไม่ค่อยลง เนี่ยมันจะติดตั้งแต่พวกนี้เลย ข้าวมันล้มแช่น้ำครับ ปีนี้น้ำเยอะ กลับมาก็ต้องมา ทำความสะอาด พอดีเมื่อวานเกี่ยวข้าวตอนกลางคืนครับ ข้าวล้มตอนกลางคืน ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ผมขับรถเองครับ ยังไม่ได้ปล่อยให้ลูกน้องขับ มันเลยไม่มีใครถ่าย ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ ผมลงคลิปไปคลิปนึง ตอนนี้ผมดันข้าวล้ม ผมก็ธรรมดานะ ชิวๆเลย ผมยกฝาตู้แค่นิ้วครึ่ง ไม่จำเป็นต้องยก2นิ้วหรอก นิ้วครึ่งก็สบายครับ ชิวๆเลย ไม่อืดไม่อะไร ขนาดผมขยายปาก2.6 เมตรนะ ปีหน้าขยายครับ ปีหน้าจะขยายเป็น2.8 เมตร เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้ขยายผมทำดูแล้วมันก็โอเคนะ รถมันรับได้ ไม่หนักเกินไป ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงไหนๆอะมันก็ เอาใบไอ้เนี่ยไม่ลงนะ ใบข้าวเน่าๆครับ ที่มันล้มแช่น้ำแล้วมันมีทั้งดินขึ้นมาด้วย มันก็จะมาชอบมาติดอยู่บนตะแกรง ข้อดีของตะแกรงกลมนะ มันดีตรงที่ว่า มันติดแต่มันก็ออกง่ายครับ มันถูอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเป็นตะแกรงเดิม มันถูแบบนี้ไม่ได้ครับ มันต้องแกะ ทีละช่อง ทีละช่อง แกะไปแกะมาแบตบาดมือพร้อม ผมใส่ตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงขนาด7หุ่นครับ Dc93 มันกว้าง เท่าไหร่วะ78 เซนมันเนี่ยครับ ตะแกรงความกว้างนะ 78 เซน ยาว 80 93 ได้เปรียบตรงที่ว่าตะแกรงใหญ่ครับ ถึงมันจะตันช่องตรงนั้น แต่ถ้าช่องตัวนี้ก็ยังอยู่ ก็ยังคัดข้าวได้ ข้อได้เปรียบของตะแกรงใหญ่ หลังจากที่คลิปที่แล้วผม ลืมตึงสายพานตู้ ทำให้ตู้อืด พอตึงเสร็จแล้วเช็คทุกอย่างเรียบร้อยลองไปดันเข้าลมดูโห ชิวๆเลย เกี่ยวคู่กับยันมา85ปากเดิมๆผมวิ่งแซงได้2รอบอะ <laughs> ผมใช้รอบเครื่องเกี่ยวรอบเครื่องไม่ถึงขีดเหลืองนะ ถ้านับเป็น 100% จากขีดเขียว ผมใช้ไปแค่ประมาณ 60% เลยครึ่งไปนิดเดียว ลองดันเข้าลมดูไม่ติดคอนะ แต่ผมต้องมาแก้ จุดนี้อีกหน่อย ว่ารู้สึกว่าจะข้าวยังจะพันอยู่ เหตุที่พันก็คือว่าผมเอานิ้วอะไว้ทุกตัวผมยังไม่ได้ถอดออกสักตัวเลย พอเอาไว้ทุกตัวปั๊บมันเบอร์เจอบางจังหวะ มันจะมาขัดกันไว้ ตัวไหนวะ ผมน่าจะได้ถอดออกบางตัวน่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ มันอาจจะมา ฟางมันอาจจะวิ่งมาเยอะแล้วก็จะมาติดระหว่างนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ ผมต้องถอดตัวนี้ออกแล้วก็ลบเหลี่ยมตัวนี้ทิ้งอีกหน่อย ไม่ก็จะสร้างเหล็กขึ้นมาปิดไว้อย่างนี้เลย แต่วันนี้อาจจะไม่ได้ทำรถตัวเองครับเพราะว่าผมรับงานนอกไว้ผมต้องไปทำตู้แอร์ Dc95 รถลูกค้าครับ สภาพโดยรวมผ่านหมดครับ ขยายปากเองก็ผ่านเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว น่าจะพรุ่งนี้ผมจะได้ลงงานอีกประมาณ 7-8 ไร่ น่าจะได้ทำคลิปลงอีกเดี๋ยวจะให้ลูกน้องถ่ายคลิปให้ สายพานทุกเส้นผมยังเดิมครับสายพานชุดหัวเกี่ยวอะไรก็ใช้เป็นของเดิมผมไม่ได้ไปทำโมเล่ร่องคู่ร่องอะไรหรอก เพราะตั้งแต่คันเก่าผมแล้ว DC60 คันเก่าผมก็ทำสายพานร่องเดียวครับเดิมๆมันนั่นแหละ แต่ว่าต้องทำคอทำปากให้ผ่านแล้วมันจะไม่กินสายพานมันจะไม่เปลือง บางคนก็ไปทำสายพานร่องคู่อะไรมันไม่จำเป็นเลยนะ ไอ้ DC60 ผมตั้งแต่ผมเปิดปากไปผมเกี่ยวไป4 ปีสายพานยังไม่ขาดสักเส้นเลย เนี่ยครับสายพานตัวนี้ผมก็ทำเป็น แบบเดิมนะ ดีที่93มันทำแบบสายพานมาเป็นร่อง C เดิมว่าสายพานตู้สายพานอะไรผมก็ไม่ได้ไปทำร่องคู่อะไรหรอก เนี่ย ถ้าทำคอผ่าน ปากกลืนเสมอ สายพานตัวนี้จะไม่เปลืองนะ แล้วไอ้สายตัวนี้ผมก็ไม่ได้ตึงมาก เนี่ยผมยังใช้เดิมๆอยู่เลย หลายคนก็พากันไปตึงเยอะตึงถึงขนาดเนี่ย พอมันตึงเกินเนี่ยสายพานก็ขาด ต้องพอดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เบิดคำสิบอกละ เดี๋ยวถ้าเจอปัญหาหรือมีข้อดีจุดไหนหรือจุดไหนควรแก้ไขเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ